ไปหน่อยเด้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 
หยัดกันอย่างนั้นแหละ
มันเต็มละ
มันเต็มละ
เออ
อ่าได้เต็มกระตุกแล้ว
อืม
ชีวาเอาไปให้ยัง
ไปไปปลูกสวนยาง
ไปปลูกสวนยางหิ้วกระตุกใหญ่แท้ ดู
เยอะเยอะจ้ะมา
ป้าได้หลายแท้โอ้ว้าวว้าวว้าวอยู่ไสอยู่ไส เก็บเก็บ นี่
ไม่เก็บเลย
อยู่ตีนว่าหันก็มี
เก็บใส่หมวกสนิทเลยสนิทเต็มแล้วแต่มาเส้นนะ
เออป้าสิว่าคือมาหิ้วนักแท้ ได้หลายวะ อู้หลายแท้ ป้าหลายแท้ ว้าใส่ได้จักอันแบมือเบิ่งดู ว้าได้หลายแท้ โอ้ อืม ป้าหลายแท้เด็ดตีนเยี่ยมมันก็มีอันหนึงเด้ นี่ ป้าได้หลายแท้สักตอบบ่นี่ ไปทางนั้นน่ะ ป้าคือสินักแมันบ่สิว่า นักหวะ โอ้ยสั่งคนเด้เนาะ เอาไป ได้หลายว่ะ ไป เด้นี่ก็มีอันหนึงนี่เด้ สิว่าเก่งแท้เด้ตีนี่เด้ เด้อยู่นี่ก็มี <laughs> แล่นไวแท้เด้อยู่นี่ก็มีนี่ โอ้หลายปานนี้สิไปไผญาติของว่า เอ้ยเนยแน่ เอ้ยเตย นี่ ใส่ป้าสิว่ากับเอ้ยเนยได้บังละลายแล้วบังของไอ้เตยดูบังของไอ้เตยโอ้ของไอ้เตยก็ได้หลายเติบนี่ของอีแม่ได้น้อยกว่าหมู่ <laughs> ไปไปไป ว้าวว้าวว้าว มึงหลายเลยว่ะโอ้โห โอ้เก็บใส่
ได้หลาย
อุ้ย เด้เด้ตีนนั่นเด้เออ มันก็มีนี่เด้ป้าสองสามอันเลย นี่ นี่บนตีนเยอะมัน นี่ อ่าเก่ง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  อ่าสิว่าเก่งเลย จะเอ๋ลูกมันเนี่ย
หนึ่ง สอง
อุ้ย
บังเด้อ
อ่าของในเต็มหมวก
ถอยเลยนะถอยเลยนะถอยเลยนะ
งัดกันนั่นแหละ งัดกันงัดกัน
แล้วแล้วแล้ว
พญาบางหลายไปแล้วอีก ไปทางนั้นอีก อืม
นี่ ไอเตยพักผ่อนก่อนไอเตยเมื่อยอยู่นี่ค่ะเอาหอย
โอ้ <laughs> บ่ทางญาติบ่ทางญาติไปไปซอกต้นไม้ไว้เอาใส่เอาใส่กระตุ้งไว้ไปซอกต้นไม้มา อ้อนักพอสิว่าเปลี่ยนกระตุ้งนะแม่นบ่ ไปลอกเก็บอีกเบิ่งเด้อสิว่าสิได้ส่ำใดบัดนี้สิว่าเด้ เบิ่งหลายๆ
หนึ่งสองสาม
เอามาใส่กระตุกก่อน มือสิว่าจะบ่หมดละเด้เออ
หนึ่งสองสาม
หมดแล้วซั่นบ่เด้ยังบ่หมดเด้ นี่อยู่นี่ก็มีเด้ โอ้เจ้านี่ บ่เบิ่งดีนะ
มานี่มันก็คือลื่นแต่
แกนมันลื่นว่ะ มันลื่นว่ะ
เออแกน่ะ
อืม ไป เออบัดนี้ชอบ ตัวนั้นบ่เป็นแล้ว โอ้ อืม หลายแม่นบ่ โอ้เก็บในนี้ก็ดุแท้เนาะบ่คันก็เนาะ
เต็มมือละ
อืม
นี่นะ
อ่าสิว่าเก็บได้หลายแท้นี่ นี่ ยังหมด เก็บ เมื่อยละ
แล้วบ่เมื่อย
ขี้คร้านละ ยังบ่ขี้คร้านอีกเก็บเก็บซั่น สิเต็มตุกแล้วเด้ อ่าสิว่าก็เก่งคือไวแท้
มามาบ่เข้มมาบ่ นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ นี่
โอ้ตัวนี้มันยังอยู่ไหน
มันไม่
โอ้ ทั้งเกือกทั้งกิ่ง <laughs> เมื่อยแฮงแล้ว บ่เมื่อย เก็บบัดนี้ เมื่อยละเมื่อยละโอ้ป้าเอ้ยหน่อยโอ้ยเมื่อยดิโอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เต็ม
เต็ม
มันเต็มละ
มันเต็มละ
เออ
อ่าได้เต็มกระตุกแล้ว
เออ
ชีวาเอาไปให้ยัง
ไปไปกู้จอนยาม
เอาไปปลูกสวนยาง
เออ เนี่ยได้อีก
เอา
หนึ่งสอง
อุ้ย <laughs> ว่า เต็ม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 มันเป็นอะไร เต็มเต็มเต็ม ได้อยู่ เก็บได้อุ้ย ออกแล้ว
ละเอียดเต็มเลย
แถมแดมแดมแถมแดมแดมยกสูงแด นี่ ป้ายังมีตัวบ่ออกอีก
หลายตัว
โอ้อ้าวแต่คือหิวแต่แนวนี้นี่มึงก่อนสิว่าดู ไป โอ้แนวนั้นใส่เบิ่งอื่นเลยป้าอื่นเลยเขียนหักมาที่บ่นี่ มามา ว้าว โอ้ อ่าได้บังละลาย ป้า อ้าวก็ไปเยอะให้ยัง
เอาไปเรียก
อ้าวอ้าว อ้าว
เงินก็กันหนม
อยากส่งเงินซื้อขนม <laughs> จะได้อีพ่อซื้อเป๊ปซี่ให้กินเด้ออยากกินบ่ อยากกินบ่
กินคนน้ำ
ต้นน้ำ